ตัวนี้310คันที่นบีดขี่ ก็ความยาว310เหมือนกันแต่คนละสี
เฮ้ย ฮาร์ดบีใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้ว
ใส่แล้ว
เย็ด
โหไม่งั้นรถเขาจะ
ใส่ก่อน
ถึงว่า
เร็วขนาดนี้เลย
แล้ว
ถึงว่านิ่งเชียว
เข้าโค้งนี่ผมสาดเลยอ่ะ
เฮ้ย
รู้ไหมว่าทำไมกูช้า
เพราะ
เพราะนี่กู
สั่งสี
สั่งจากทางเพจ OKD เรียกว่าให้ custom สีมาให้
อ๋อ ไปสั่งได้เหรอลุงเอ็ก
ใช่คือถ้ามีตังค์ได้หมดบอกเลยทำไมถึงใช้ตัวเรียกว่าประหยัดมาให้น้องๆดูก่อนนะบีดรู้ไหม
เพราะว่า ตัวเท่านี้ก็สามารถรองรับได้
ก็คือใครแบบที่มีงบน้อย
ราคาจับต้องได้อะ
ราคาจับต้องได้แบบวัยรุ่น
ครับ
เขาว่ามี custom นี่
ราคา ใช่มี custom ด้วยแต่ถ้าเป็นตัวท็อปกำลังสั่งมาใส่รถสจเหมือนกัน
custom สี
ครับ
กับรถพี่เต้าหู้8 ริ้วก็ใช้ครับจะตัวท็อปก็จะมี rebound ให้
อืม
rebound อยู่ทางไหนวะทางนี้ข้างล่างนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจ OKD THAILAND เลย ก็สำหรับเจ้าโช้คตัว OKD ตัวนี้นะครับสิ่งที่คุณจะปรับได้ก็คือค่า preload ของสปริงนะตรงนี้
ครับความแข็ง
เห็นไหมตัวสีน้ำเงินเนี่ยคลายเจ้าตัวหนอนล็อกเกลียวก่อนนะครับแล้วก็ในกล่องของเขาอ่ะก็มีนี่ ด้ามเหล็ก ที่ เรียกว่าเอามาใช้งานคลายน็อตหกเหลี่ยมตัวนี้ออกนะครับตัวหนอนแล้วก็ นี่เสียบเข้าอย่างเงี้ย แล้วก็เห็นไหม
โอ้ยแจ๋วแจ๋ว
จับหัวสปริงให้แน่นๆปึ๊บแล้วก็ขันเลยอยากได้นุ่มได้แข็งนะครับก็อยู่กับน้ำหนักแล้วก็ความชอบนะน้องๆนี่ในถุงไม่มีอุปกรณ์อย่างนี้แล้วก็เขาก็จะมีวิธีการยิงบาร์โค้ดนะครับเพื่อที่จะลงทะเบียนนะครับแล้วก็รับประกันสินค้าแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะเวลาจะเคลมอะไรเงี้ยก็น้องๆก็ไปอ่านดูในตัว แท็กนี้มาที่เขาใส่มาให้ นี่ครับโช้คเดิมออกมาแล้ว วิธีเทียบความยาวเลยนะ ก็ต่ำประมาณ10 กว่ามิล
ต้องดูตามตำแหน่งหูใช่ไหมครับลุงเอ็กซ์หูบนกับหูล่าง
โช้คเดิมประมาณ 320 อันนี้เนี่ย 310ไม่คือเวลาเราทำรถที่มีความเร็วสูงหน่อยมันจะต้องเป็นไงนะระเบียบ
ครับ ลุงเอ็กซ์ชอบสั้นๆหน่อยใช่ไหมเจ๊กระชับ
ก็ต้องอยู่พื้นนะต้องทำให้รถอยู่
อยู่พื้นก็
อ๋อติดพื้น
ทำให้มันเตี้ยลงมาหน่อยนะ เราทิ่มเลยดีกว่า เทคนิคนะในการตั้งโชคนะครับคุณควรใส่ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะแล้วคุณก็ เอาขาตั้งคู่ขึ้นแล้วก็เหลือแต่แค่ตัวคุณกับน้ำหนักรถนะ อย่าไปตั้งตอนที่รถล้อลอยนะครับ
แค่นี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อย
ใช่
สำหรับการเปลี่ยนโช้ค
แล้วก็ อย่าลืมปิดลูกยางนี้ด้วยเห็นไหมแป๊บเดียวเสร็จที่น้องๆดูอยู่ก็ถ้าเปลี่ยนจริงๆก็ประมาณ10 นาที